อัปเดตข่าวสารของสาวๆ Blackpink กันนะคะ เนื่องในโอกาสวันชูซอกค่ะ สี่สาว Blackpink พวกเธอก็มาอวยพร Blink กันด้วย โดยลิซ่าค่ะบอกว่าเหล่าบรรดา Blink ของฉันนะ ขอให้ทานอาหารให้อร่อยกันเยอะๆ แล้วก็มีความสุขนะคะ ส่วนเจนนี่ค่ะก็บอกว่าหวังว่าจะได้ใช้เวลานะกับ Blink ของฉันในปี 2022 ที่เหลืออย่างมีความสุขไปอีก1ปีค่ะ ส่วนพี่จิซูค่ะก็บอกว่าใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะ ก็อย่าเจ็บอย่าป่วยค่ะ ขอให้ทุกคนนั้นมีความสุข แล้วก็โรเซ่ค่ะเขียนยาวสุดเลยนะคะ เธอบอกว่า Blink สุขสันต์วันชูซอกนะ ทานของให้อร่อยเนี่ยเยอะๆกันเลยทีเดียวนะคะ ให้อิ่มท้องกันไปเลยค่ะในช่วงวันหยุดแบบนี้ ก่อนจะกลับมาใช้ชีวิตประจำวันอย่างแข็งแรง ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วมาเจอกันนะคะ ด้วยภาพลักษณ์ที่ดียิ่งขึ้นในเร็วๆนี้ค่ะ Blink แน่นอนค่ะว่าตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ YG มีการมาปล่อยโปสเตอร์ค่ะ แจ้งว่าเดี๋ยวจะมีปาร์ตี้นะคะ ก่อนที่จะปล่อย MV ในวันที่ 16 กันยายนที่จะถึงนี้ค่ะ ก็สี่สาว Blackpink ค่ะ พวกเธอจะมาไลฟ์เข้าดาวกันนะคะ ตอน 10 โมงเช้าเวลาไทยในช่องของ Blackpink นี่แหละ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะคะ เห็นมีการคล้ายๆกับจะขู่ YG อยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่า เรื่องมันเกิดค่ะ ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ เริ่มจากมิตรภาพของ BELLA POARCH กับโรเซ่ค่ะ ตอนที่พวกเธอนั้นบินไป LA นะคะ มีการไปร่วมงานเหมือนว่าจะไปทำรีมิกซ์เพลง Build a Bitch ด้วยกันนะคะ แล้วก็โรเซ่ค่ะมีการแต่งเนื้อเพลงนี้นะใหม่ขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อคืนนี้ค่ะเห็นว่า BELLA POARCH ค่ะ เจ้าของ Build a Bitch เนี่ยค่ะ เธอก็น่ารักนะ มีการมาโพสต์ใน Twitter ค่ะ บอกว่าเสียงของน้องแชงเนี่ยเป็นเสียงของนางฟ้า แล้วก็ยังมีการแนะนำให้ทุกๆคนนะคะ ไปช่วยกัน stream เพลง Gone แล้วก็ On the Ground ด้วยค่ะ แต่ว่าหลังจากนั้นดูเหมือนว่ามันจะมีหลุดเสียงของโรเซ่เนาะเป็นท่อนร้องใน Build a Bitch เนี่ยค่ะ ผ่านใน Twitter กันออกมานะคะ แต่จริงๆเห็นว่าต้นทางน่าจะเป็น IG Unseen YG นะคะ เขามาปล่อยก่อนค่ะ แล้วก็ใน IG นั้นน่ะเหมือนกับว่าจะขู่ YG ด้วยเหมือนกันนะ บอกว่าให้ YG ค่ะใส่เพลงนี้เนี่ยลงในอัลบั้มนะคะ ลงไปเพิ่มเติมด้วย เขาถึงจะหยุด spoil ค่ะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าขู่แบบนี้ไปแล้วเนี่ย YG เนี่ยจะกลัวนะ หรือว่าจะยิ่งไม่ปล่อยเพลงนี้ออกมากันแน่ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ แต่ที่แน่ๆก็คือมันหลุดมาจากฝั่งอินเตอร์นะ ไม่ได้หลุดมาจากฝั่ง YG นะคะ ก็คงจะต้องรอดูกันต่อไปค่ะว่าจะอะไรยังไงเนาะ เพราะว่าเท่าที่ตามดูก็ยังงงๆอยู่นะคะ หรือว่า YG เนี่ยปล่อยช้าไม่ยอมปล่อยตามสไตล์ชอบดองอะนะคะ จนอินเตอร์เนี่ยเขาอาจจะอึดอัดหรือเปล่า หรือว่าจริงๆเนี่ยก็คือใกล้จะปล่อยแล้วก็เลยมา spoil ก็เหมือนกับเพลง SD ของน้องลิซ่ากับ DJ งูค่ะ ก็ spoil จนจะหมดเพลงอยู่แล้วนั่นแหละ หรือว่ามันเป็นสไตล์ของ YG นะคะ แอดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ เอาเป็นว่าเราก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งถ้าเดี๋ยวมีอะไรเคลื่อนไหวใหม่ๆก็มาเล่าสู่กันฟังอีกแล้วกันเนาะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า